สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี อ่ายกอ่าสู่ยกพัดลมไปกันแหละ
ให้พี่พรยัง ให้พี่พรยังเขาเอาตัวนี้มาให้
สวัสดีกด อะไรนะ
เขาเอาตัวนี้มาให้พี่พร
ตอนไหนวะ
ไม่รู้ พร
อ๋ออ๋อใช่ใช่วางไว้รถเลยวางไว้รถเลย
ไม่ แกเอามาให้เยอะเลยอยู่บนรถแกอันนี้ของผม
อ๋อ ไหนดูดิดูดูดูใบดิใบดิ ไหนดูใบดิ มันเอามาจากแยกมาจากเขาเหรอ เองไม่ต้องเดี๋ยวเอาอันใหม่เองเอาเอาเขา
ไม่มันมันคนละกล่อง
อ๋อ
มันคนละกล่องมันมีอยู่สามกล่อง
ไหนเหรอไหนเขาเอาไว้ไหน
แกเอารถไปจอดข้างนอกอยู่แล้วแกมาแกไปซื้อของ
เหรอ พี่พี่ผู้หญิงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อคนนั้นเหรอ
ใช่
อ๋อ
แกแกเอาให้แกแจก
ไม่แล้วอันนี้มันมันมันเอามามันมีอันเดียวเหรอ
อันไหน
อันเนี้ย
โอ้มีเยอะเลยอยู่กับแกน่ะมีสองสามกล่องกล่องหนึ่งมีประมาณเจ็ดแปดอันน่ะ
อ่า
เนี่ยอันเนี้ย
โอเค
อันนี้ขอเอาไปซ้อมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันถ้าเป็นชุดอ่ะเองอย่าเพิ่งเอาไปซ้อมเดี๋ยวเอาอันใหม่ไปซ้อมเดี๋ยวเอามาเอาอันใหม่อันละกันเอาเองก็ได้เอาไปชุดมาตีได้อ่ะ บรรยากาศครับผม มาแล้ว ว้ายลูกสวัสดีครับลูกโอ้โหั
สวัสดีคร บสวัสดีครับคุณพ่อ
มาเช้าเลย สวัสดีครับสวัสดีครับลูก โอ้มาแต่เช้าเลย
มาแต่เช้าเตรียมความพร้อม
เหรอในกลางเต็นท์เต็นท์เหรอเต็นท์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 ลูกมานะเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เรียบร้อยเลยมาก่อนเลย
เรียบร้อยเลย แล้วรอออม
โอ้แต่เห็นโพสต์แล้วมาลายแสนโอเคเลย
โอ้ยสา
สุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นแล้วเห็นโพสต์อยู่เห็นโพสต์อยู่เห็นโพสต์อยู่ดีใจด้วย
ขอบคุณครับ
เนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี รัก น้องมานะเขา สุดยอดอยู่แล้วรับผิดชอบงานทุกสิ่งทุกอย่างนะ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
คนดีได้ดีแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆแท้เนาะ
สาธุ
นะ มาคุณพ่อคุณแม่ช่วยเต็มที่เลยเนี่ย สนับสนุนลูกเต็มที่เลย
ขอบคุณครับ
มีอะไรฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องพ่อพ่อมดหน่อย
อ่า น้องมานะนะครับ ฝากติดตามผลงานของน้องมานะด้วยนะครับ ของฤดูกาลนี้นะครับ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อ่า
อยาก ให้ลองเปิดใจนะครับ เปิดใจให้กับน้องมานะนะครับ
อ่า
ฝาก ติดตามเป็นกำลังแรงใจศิลปินทุกคนเลยครับ อาจจะหลงมักเด็กคนนี้ก็ได้นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ
มาตอนปีนี้หลายคนเลยนะน้องใหม่มาหลายคนเลยนะ
ปีนี้หลายคน
ครับผม
ไปเอามาให้น้องอะไรเผื่อน้องมันจะได้จัดของไว้แล้วมันจะได้เล่น
โอเคได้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  อืมโอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ขอบคุณมากลูกขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับเป็นบรรยากาศเช้าครับ นี่เต็นท์ เต็นท์ของวัด เอ้ย วัดซื้อที่ไหนเนี่ย วัด วัดซื้อที่ไหนอันเนี้ย
อ๋อนี่เต็นท์ออมแอมค่ะป๋า
เออ เอาแอมซื้อที่ไหนไม่รู้
ให้น้องหลงซื้อให้ค่ะ
อันนี้อันเก่าหรืออันใหม่
อันใหม่ของน้องออมแอมค่ะ
ไม่ ไอ้ใครซื้ออันเท่าไหร่
อันนี้ อันนี้ของวัดได้เอาแม่มันนี่เอาแม่บ่
อันนี้วัด อันนี้ออมแอม
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ต้องถามหลงหลงเป็นคนซื้อ
สามคูณสามเหมือนกันแหละ
เออ เดี๋ยวถามแอมให้แอมซื้อเต็นท์นี้เลย
ถามหลงอ่ะ
ไหนหลง หลงไหน
แต่
แต่รู้สึกสีมันสวยนะ เนี่ยสีสวยดีเต็นท์
ถ้าจะซื้อ ถ้าจะซื้อผ้าใบเต็นท์ใช่ไหม
ไม่ซื้อหมดเลย ซื้อหมดเลย อันดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม อ่ะ น้องจิน
<chuckles>
แต่งหน้าตั้งแต่เมื่อไหร่คะ อยากจะรู้ ฮะ
แต่งจนหยือแล้วจ้ะ <chuckles>
<laughs>
แต่งตั้งแต่เมื่อวานจนเป็นของอีกวันหนึ่งแล้ว
เหมือนกันหมด
จะครบยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วตอนนี้
เออ <chuckles> เพราะว่าก็แต่งรอมา เวทีสบาย
อ๋อ
ๆ อืม
<chuckles>
<chuckles> ไปนอนไหนนอนที่รถเลยใช่ไหม
มานอนรออยู่ที่สนามกีฬาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
เหรอ
จนว่าเช้า
เฮ้ย
ได้ ได้ยินเสียงกลองก็เลยตื่นเลยนี่ บ่ซั้นบ่ตื่นเดะนี่
เหรอ
ค่ะ
อืม ให้ซ้อมเช้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวซ้อมเลย อืม
จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เห็นคลิปนี้แล้วก็เหลือโตนหมอลำ เหลือโตนแดนเซอร์ เหลือโตนทุกคนที่เต็มที่กับงานแหน่เด้อจ้า มื้อแลงมาให้กำลังใจหลายหลายเด้อค่ะ <chuckles>
<chuckles> เนี่ยบรรยากาศ
จั่งใดจั่งใดเราก็เต็มที่คือเก่ามื้อแลง สิไข้สิป่วยสิร้อนสิหนาวทุกคนก็ต้องเต็มที่ค่ะ
อืม
ถ้าออกหน้าเวทีแล้ว
ใช่
อยู่หลังเวทีก็แล้วแต่จะป่วยเลย <chuckles> แต่ว่าหน้าเวทีเราก็ต้องเต็มที่ค่ะ พี่พี่คอนวอยเพิ่นก็เต็มที่เนาะ เฮ็ดตั้งแต่มื้อวานจนว่าเท่าเดี๋ยวนี้
เออ ก็ทำ ครับ ใช่ โอเค ขอบคุณน้องจินนะมันหมานเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะ
มาลัยนะ นี่เหรอ จานสวัสดีจาน
ครับป๋ามดครับผม
สวัสดีครับ เอออาจารย์
กำลังสิไปคุยกิจการครับ
ฮะ
อันอู่ครับอู่อู่อู่
<laughs>
อู่อู่เจ้าของอู่นะครับนี่ เจ้าของอู่ครับ
เออ
กิจการอู่
<laughs>
นอนอู่
เนาะ มีเวทีครับผม
มาขยันในเช้าเลย
เราก็ตื่นมาซ้อม
ครับ ป๋าช่องอะไรนะป๋า
ฮะ
ป๋าชื่อช่องอะไรนะ
ป๋ามดอยู่ยาว
ป๋ามดอยู่ยาว
นี่อาจารย์นักดนตรีฮะ
สวัสดีครับผม
รูปหล่อน่าดูเลยคนนี้ ครับผม
เรามาแข่งกอล์ฟกันเหรอ แข่งกอล์ฟนี่
ฮะ
มาแข่งตีกอล์ฟกันเนี่ย
สนามหญ้าพอดีใช่ไหม
สนามหญ้าก็ดี
อืม
ไป
แข่งคนเดียวไปก่อนแล้วกัน <chuckles>
ตามไป
บรรยากาศครับผม วัดไหนวัดอ่ะ นะ พร้อมเสมอสำหรับลูกรักมานะสุดยอดเลย ไม่ให้ใครขยับรถที่จะออกอ่ะ บรรยากาศ บอกดิสายใยสายใยสายใย สายใยครับ บอกเลยบอกบอก บรรยากาศเช้านี้ของ เออจะออกแล้ว ไม่เองไม่บอก มาบอกบอกให้ขาวให้ออกให้ออกก่อน ขอให้ปันอยู่รถอ่ะไม่บอกเลย บรรยากาศ โอเคครับบรรยากาศครับผม เสร็จแล้วโอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลินเที่ยวกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ